โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FooartGaming(Channel RUKFF นั่นเองยูฮูซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า เกมอะไรละ
ฮักจีน
ไม่ใช่ นั่นมันช่องพี่นะอันช่องน้อง น้องยังไม่ได้อัดเลย ก็คือ SRP มั้ง เดี๋ยวก็จะไม่ได้นี่นะครับผมก็จะมาสอนนะครับแบบว่าทำท่าทางแบบเนี้ยเดี๋ยวเนี่ยท่าทางแบบพวกเราแต่งเอง ตี ผมจะมาสอนทำนะครับแบบง่ายๆเลย ง่ายๆเลยนะครับขั้นแรกนะครับเราต้องมีตัวละครก่อนให้กดที่ควบคุมพอมีตัวละครเสร็จเดี๋ยวให้กดตรงที่รูปคนนะครับกดที่ไม้คทา
เฮ้ย
เลือกเป็นคนหนึ่งก็ได้
ได้แล้ว ตำรวจ
แต่ผมมีคนแล้วผมจะเอาคนนี้ทิ้ง โอเคมันก็จะแถมให้ จากนั้นกดที่รูปสมองหรือว่าควบคุม โอเคแล้วก็กดที่คนเราเลย แล้วกดที่บวก แล้วก็มาตั้งค่าเลยนะครับ มาจะตั้งแบบนี้ ปึ๊บ นี่กดบวก แล้วก็อึ๊บ ปึ๊บ ลงมาเอ้ยผิดผิดผิด เอ้ยผิดปึ๊บ
เสานี้ดูอ่ะ
โอเค แล้ว
ขึ้นเสานี้ดูอ่ะ
ก็ ฮึบ
โอ้เขานั้นมันน่าสูงแน่
กระโดดเอ้ยเดี๋ยวขอตั้งชื่อ
น่าสูง
บวก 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 ถ้างั้นเราก็มาเล่นกันเลยนะครับกดเล่นอึ๊บ อืด นี่
โอ้ไฟ
แล้วก็ให้พิมพ์นะครับถ้าไม่พิมพ์ชื่อมันจะไม่เห็นนะถ้าไม่พิมพ์ชื่อมันจะไม่ได้นะครับพิมพ์ชื่ออะไรก็ได้ พิมพ์ชื่ออะไรก็ได้นะครับโอเคจากนั้นก็กดบันทึกเลยอย่าลืมนะครับต้องกดบวกด้วยให้มันเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เอ้ย โอเคแล้วก็กดบันทึกเลยแล้วก็กดออก นี่นะครับถ้าเราก็จะมาอยู่ในนี้แล้ว
ขึ้นไปตรงนี้กระโดดเสานี้
เบอร์
ขึ้นไปเสานี้
ว่าท่านี้ก็ไม่รู้ โอ้คนนี้ออกไปก่อน
เอาไปตรงนี้เอาไปตรงนี้
คนนี้แล้วกัน มากดควบคุม
เหลือไปเชื่อไหม
ไม่รู้อันนี้ไม่ก็ไม่รู้
ปีนลงปีนลง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเป็นอันนี้ เป็นอันนี้อุ๊บ เฮ้ยจะ ตีน
ชักไปตรงนั้น ปีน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 
โอเคเดี๋ยวเราเอาคนนี้ทิ้งก่อนมาลองผมจะมาลองสักท่าหนึ่งนะครับ มาผมจะมาลองสักท่าหนึ่งแล้ว
นี่
มาเดี๋ยวผมจะสร้าง
นี่มันบล็อกเพชรนี่
ปั๊บ หนึ่ง ดู ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้อย่างเดียว
เขานั้นน่ะสูงไปไหมเนี่ย
อึ๊บ ป๊อป
ชักไป ชักไป
ลง
มันได้เยอะๆพลังไฟฟ้าไม่ได้
อึ๊บ ถีบ อึ๊บ ถีบ
ภาพ
หัวลงด้วยเดี๋ยวเขายิงเดี๋ยวเขาปุ๊บ อึ๊บ
อูหัวเบิดเลย
แล้วก็ ลง แล้วก็ลงปุ๊บ
ไม่มีเสียง
อะไรอีก
ไม่มีเสียงแล้ว
โอ้ทำบิด
วะวะ
อึ๊บบื้อ
ขึ้นไป
อื้อ
ชักขึ้นไป วะวะวะ ไป
ปุ๊บ
วะ ดีดี
ลงปุ๊บ
โดดจับ เกือบโอ้
แล้วก็
โหเกือบ เดินเร็วไปเปล่า
ปุ๊บตีลังเกอ
อุ้ยเกือบเต้วอุ้ย
อึ๊บ อือ
เฮ้ย ไอ้ฮัตจีนมันเดินเร็วจริง
อึ๊บ
อยู่ในต้นไม้เลยเนี่ย
อาจ้า ไปโดนซะงั้น โอ้เอาอันนี้ออกมาไม่ได้
ลงมาจากเครื่องบิ
จากนั้นเบ๊ะ ฟุบ
น
ปุ๊บ นี่8นั่นเลยมาลองปุ๊บฮึบ
ไปตรงนี้
ตี อึ๊บ
ก็เลยแล้วก็
ดีฮึบ
ไปที่บล็อกนั้น
เอ้ยลืมตั้งชื่อ55แล้วกัน บันทึก
ปีนขึ้นไป
นี่ ผมทำหลายท่าเลย
ปีนขึ้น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 
นี่ อือ อือ
จักไปตรงนู้นจักไปตรงนั้น
ไม่ใช่ ไม่
พลังแสง
เจ้า อู้
ปีนไปปีนไป
ตีตี ปึ๊บ
จักเจไปมานะฮะ
ตั้งชื่อ
จักขึ้นไป
โอ เคมา งั้นเรามาเอามาอีกดีกว่า ตัวนั้นไม่เกี่ยวนะครับ
ไป
เคยมาสร้างอีกอันนึงนะครับ
ชัก
ที่ดูเจอ
สไปเดอร์แมนที่จะ
อันนี้ก็ ถีบ
ขึ้นไป รอบนั้นให้ได้
นี่กระโดดแล้วก็ฟุบ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอยู่
ฮึบ วับ วับ
แล้วก็ ดูมันจะชักไปไหนนะ
ตี ฟิช ฮึบ
ชักไปตรงนั้นชักไป
ฮึบ
สไปเดอร์แมนชักดูแน่นะ ชักไปตรงนี้โอ้โห
บวก
ส
บ
ไปเดอร์นี้
บวก
มันปีนขึ้นไปแล้ว
ฮึบ บวก
ขึ้นขึ้นปีนขึ้นไปปีน
ปุ๊บบวก
ขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้น
จ้า
จะไหน อยู่นี่
บ้าบินบวกโอเค
ชัด
เล่นดูวุบ ดีฮึบ
ชัดไปตุ้ม
จบดีเออ เออ เออ
ไป
ชื่อเลย 55566 55566โอเค บันทึกแล้วก็ออกเลย นี่น้อง นี่มาดูวิธีทำท่า เออ
พี่โหลดเกมไหนน่าจะโหลดด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเอะมันเลือดออกซะแล้วไอ้นี่ เดี๋ยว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 
ขาก็หลุด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่จะหาท่าที่พี่สร้างก่อนเมื่อกี้มันอยู่เถอะดิเป็นท่านี้ไหมอึ๊บเออ ฮึบเออเออ ไทไหนวะท่าไหนเออช่างมันสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ